อันนะเอาไปไหนดีคะ
พี่เอ๋สวัสดีค่ะ เลิงอะเนาะ มีแต่คนถาม มันจะเข้ากรุงเทพหรือเปล่า เอออย่างงี้สิ นี่พี่ถ่ายรองเท้าหรือถ่าย ถ่ายอะไรอ่ะ เขาอยากพี่แบบเป็นอย่างนี้เล่นระดับ
เอารีแฟกมาค่ะ
พี่เห็นในกล้องมันเป็นยังไงบ้าง ใช่ปะยังไม่ได้กด ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะมาถึงใส่ชุดแล้วได้เลยอ่ะ
อะยังไงคะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย อ่ะ ติดไหมเนี่ยจะให้วางตรงไหนเนี่ย
นี่เหรอคะ ได้ปะแต่เดี๋ยวเราขยับออกไปนิดนึงนะ
อันนี้นี่ฝึกพูดมาแล้วด้วย เอลี่แฟ เอลี่แฟ รีเฟเอา ไม่พูดดีๆมันจะกลายเป็นจีนไปนะ
ต้องนั่งหัน
พร้อม โอเคครับหนึ่งสองสี่ โอเคเลยพร้อมค่ะหนึ่งสองนี่ครับดีครับ ดีครับ พอแล้วนะโค้ชเหลี่ยม ดีเอาเหรอ น้องผู้ชายถือ
แม่เมื่อกี้ทำถ่ายเพิ่มตอนอยู่นะ
หนึ่งสอง ดี มองมา ดีค่ะ มือน้องอยู่สูงนิดนึงโอเคพร้อมหนึ่งสอง ดี ดี ถอยนิดนึง เป็นอย่างนี้นะ
หมดเลยนะ
โอเคน่ารักแค่นั้นพอน่ารักแค่นี้เราอยู่แล้ว พร้อมดีหนึ่งสองดี มองนี่เลยดี มานะอีกทีหนึ่ง บอลโอเค ดี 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 แต่น้องต้องอยู่ศีรษะให้อยู่ตรงกลางกลางกลางอย่างนั้นเลยตรง มันสูงนิดเดียวโอเค พร้อม พร้อมดีครับหนึ่งสองดีครับ ดี ขอบคุณครับ
มาครับ
ได้ อยู่ข้างๆกัน
ข้างบน
Ron ใจร้าย ท่าเดิม
ทะเลาะกันตลอดครับ อ๋อ
ก็ไม่มีปัญหานะคะ
เอาถุงกลางมาต่อมัดเท้าไว้ครับ
เออยังไม่ค่อยอยู่ใกล้ๆกันอยู่ ใช่ นอนอย่ามาก็เท่ากันนั่นแหละ
เหรอ
เสร็จยังถ่ายเดียวนิดนึง ถ่ายเดียว